ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel pun1818 Gamer นะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับ เข้าไปเอา สองร้อยห้าสิบ เพชรกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เที่ยวเพลินนะครับ ก็อย่าพลาดนะครับ วันนี้เขาแจก สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ และอีกอย่างนึงครับที่เขาเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ แล้ว เป็นแบบผมต้องมานั่งอัดคลิปเลยนะครับ เพราะว่าเขาแจกนะครับ ก็คือเพียงแค่เล่นโหมดนี้นะครับ อีเวนต์นะครับที่ Legend Challenge นะครับ แค่ชนะนะครับก็ได้ Legend Gold Ball นะครับ ก็คือบอลทอง Legend บอลทอง หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็อีกอันนึง Challenge ที่ สอง จะได้ Legend บอลดำหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห ไม่เล่นไม่ได้แล้วครับ แจกตำนานนะครับ วันนี้ PES เขาแจกตำนานนะครับ แจกหนักจริงๆครับ ช่วงปีใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นก่อนนะครับ ตอนนี้ แล้วเจอกันครับคลิปหน้า บ๊ายบายครับ